Om Shanti วันนี้วันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ ปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน จงรักษาชาร์ตของลูกแล้วลูกก็จะสามารถบอกได้ ไม่ว่าลูกกำลังเดินไปข้างหน้าหรือว่าถอยหลัง สำนึกล่างเอาลูกถอยหลังในขณะที่สภาพสำนึกดวงญาณจะทำให้ลูกเดินหน้า คำถามของเมอรีในวันนี้ อะไรคือความแตกต่างหลักๆระหว่างดวงญาณผู้ที่มาในตอนต้นๆของยุคทอง และดวงญาณผู้ที่มาทีหลัง คำตอบดวงญาณผู้ที่มาในตอนต้นๆ จะปรารถนาความสุข เพราะศาสนาดั้งเดิมอันเป็นนิรันดร์ของยุคทอง คือศาสนาที่ให้ความสุขอย่างมากมาย ดวงญาณที่มาทีหลังจะไม่ได้รู้จักว่าจะถามหรือขอความสุขอย่างไร พวกเขานั้นจะขอต่อความสงบเท่านั้น แต่ละดวงญาณนั้นจะได้รับมรดกของความสงบและความสุขจากพ่ออันไม่มีขีดจำกัด สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก แน่นอนลูกจะต้องแสดงการกระทำเพื่อการเลี้ยงชีพร่างกายของลูก แต่ลูกจะต้องไม่มาเป็นผู้ที่ถูกจับอยู่ในความสับสนซับซ้อนนั้นมากเกินไป ให้อย่าได้มีความกังวลเกี่ยวกับธุรกิจของลูกและอื่นๆ ที่ลูกนั้นจะลืมจดจำพ่อ จุดที่สองให้ละเลิกคำบงการของมนุษย์ มากมายแล้วให้ทำตามคำสั่งของพ่อผู้เดียว ร้องเพลงสรรเสริญพ่อผู้เดียว รักพ่อผู้เดียวเท่านั้น จงเอาการติดยึดของลูกออกจากทุกคนอื่นๆ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นนายผู้เต็มไปด้วยความรู้ และคงอยู่อย่างปลอดภัยจากการโจมตีต่างๆของสันสกาเก่าๆของลูก โดยการคงทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัด เพราะสันสกาเก่าๆมีอุปสรรคในงานรับใช้และความสัมพันธ์และการติดต่อ สันสกาจะดึงลูกไปหาตัวมันเองในหนทางต่างๆ เมื่อลูกนั้นถูกดึงดูดไปหาใคร ลูกก็ไม่สามารถมีการวางเฉยได้ ถ้ามีแม้แต่ร่องรอยที่ซ่อนอยู่ของสันสกา มันก็จะมาเป็นทายาทของมัน ตามเวลาแล้วก็ทำให้ลูกๆอยู่ภายใต้อิทธิพลภายนอก เพราะฉะนั้นจงอยู่อย่างเป็นนายผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้และคงทัศนคติของการวางเฉยอันไม่มีขีดจำกัดแล้วลูกก็จะเป็นอิสระจากการโจมตีต่างๆของสันสกาเก่าความสัมพันธ์เก่าๆและวัสดุที่ให้ความสบายและก็คงอยู่อย่างปลอดภัยได้ คติพจน์ในวันนี้จงอยู่อย่างไร้ความกลัวต่อมายาและอยู่อย่างถ่อมตนในความสัมพันธ์ของลูกอยู่กับกันและกันอัจฉะโอมชานติ